ฮัลโหลตุล โดนพักงานตั้งแต่บ่าย ป่านนี้ยังไม่กลับบ้านอีก รันโทรหาตั้งหลายสายแล้วนะมันไม่ยอมรับ
จะเป็นตำรวจหรือไม่เป็นตำรวจเนี่ย ตุลไม่สนใจหรอกนะ จะอยู่ที่ไหนจะเป็นใครเนี่ย ก็จับคนร้ายได้เหมือนกันนะ
นี่ตุลเมาเหรอ กินเหล้าอยู่ใช่ไหม
ตุลไม่ได้กินเหล้า กินเบียร์ หนึ่ง สี่ขวดเอง รัน รันว่า ตุลจะจับพี่ตินได้ไหมอ่ะ ไม่ดิ ตุลต้องจับพี่ตินให้ได้
จับเนี่ยมันจับได้แน่ แต่ตอนเนี้ยเริ่มจากการกลับบ้านก่อนไหม นี่ไม่ใช่เวลากินเหล้าไหมตุล
เอ้า ดุเขาทำไมอ่ะ ไม่รักเขาหรอ หื
ตุล พูดให้มันรู้เรื่องหน่อยได้ไหม
มันเศร้าอ่ะ ถ้าไม่กินเหล้าเนี่ยจะให้ไปบวชหรือไง กลับไปตุนก็อยู่ไม่ไหวอ่ะ เข้าใจตุนหน่อยนะ
อยู่ไหวสิ รันอยู่ได้ ตุลก็ต้องอยู่ได้
ปกติเวลาที่ตุนเมาอ่ะ ก็จะมีคนที่บ้านมารับตลอด ตุนกลับไม่ไหวอ่ะ รันมารับหน่อยนะคะ
อืม
ไม่ดี
เป็นอะไรคะคนเก่ง ไหนบอกรันสิ
เสียใจอ่ะ มีแต่เรื่องให้เสียใจ
ไม่ได้เสียใจแค่โดนพักงานใช่ไหม สรุปว่าวันนี้ไปไหนมากันแน่
หึงเหรอ
ตุล
ไปหาผู้การพิเชษมา ไปขอให้เขาพูดความจริงเมื่อสิบแปดปีก่อน แต่ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เป็นเต่าหัวหดกันหมดอ่ะ
แล้วผู้การว่าไงบ้าง
<laughs> คนที่ยืมจมูกคนอื่นหายใจแบบนั้นนะ จะไปช่วยอะไรได้อะ ไพ่ในมือก็ ไม่มีหรอก ตุลก็คงได้เปรียบ ตรงที่เป็นน้องสาวฆาตกรมั้ง ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายอะ มันเข้าใจตุลใช่ไหม
เข้าใจครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ไปอาบน้ำก่อนไหม หืม
ง่วงแล้วอ่ะจะนอนตรงนี้อ่ะได้ไหม
พอเมาแล้วขี้อ้อนขนาดนี้เลยเหรอ
ชอบไหมล่ะ อืม นอนตรงนี้แหละ หมอนมันนุ่ม